โยเขินไปแดงหนึ่งทีครับกระเด็นไปเจอพี่รู้เอ้ยไม่ใช่พี่ซันจิครับเปิดเพอร์เฟกอะ อ้าวบาจาลังมั่วอย่างงี้กูก็ดึงธงเลยดิรออะไรละโยมเอาพายุสามาชิชิตอนซอนแตกซอนกูอะไรวะน่ะ มดกัดกูตายเลยมั้งนั่นน่ะ
โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม เอ ดี ซี ครุง อยู่กับการรีวิวตัวละครเอ่อน้องอุตะ นะ วิ่งดำนะ ว่าณแพทปัจจุบันเนี่ยจะสามารถเล่นได้หรือเปล่า ส่วนเซตเหรียญที่ผมใช้นะ ก็จะเป็นสองโบอานะ มันมันใส่สามไม่ได้ มันเวลยังไม่ร้อยเนาะ ก็แท็กก็จะ ได้แบบเป็นโบอาเลยนะเจ็ดแท็กนะใช่ปะ ไม่ไม่ต้องงงนะ อันนี้เซตเหรียญผมมันมั่ว กูใส่เป็นขี้กับเป็นเลือด ความจริงกูตามันจะต้องเน้นเลือดเนาะ ส่วนมากจะเน้นเลือดกับเน้นเกาะเนาะ โอเค อย่าไปสนใจเลยเหรียญกูมันมั่วอยู่แล้ว ต่อไปจะเป็น อ่า ไอหลงนะ เป็นเซตเหรียญ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะ กูเอาแท็ก ไม่ต้องตกใจทุกคน กูเอาแท็ก อย่างคืออย่างอื่นกูไม่เอา <laughs> มันมันก็เล่นได้แหละ เออ มันสี่แท็กเลยนะมึงทำไมเล่น ส่วนที่ใส่ก็จะเป็น damage ล้วนนะ แล้วมีเลือด เลือดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ ที่เหลือ damage หมดเลย จริงอยู่ว่าที่เราเน้น damage แต่เราก็ต้องดึงธงเนาะ โอเค มัน อ่า เหมือนเป็นการเล่นคู่หูวิ่งขาวดำนะ เอ่อ ทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ เราไปดูกันเลยดีกว่า
เอาแล้ว ดูซิจะเป็นยังไงตานี้ โอ้ไอจงไอเจอได้หมดแล้วเจอเคยเจออุตะตบหรือเปล่าเราอะ เอาละผมว่าอยู่กับการรีวิวตัวละครอุตะนะ ทุกคนไม่คิดว่ามันจะเล่นได้ไหม เล่นได้แหละ อยู่ที่โคนเชื่อดิ ตบได้หมดอะโลจงโรเจอร์อะ เนี่ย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 ซาโบซาโบเนี่ยเนี่ยมาเฮ้อให้หมดเลยแค่นั้นแหละ โอ้ย เริ่มแรกนะเราจะไม่เอาธงกลางเพื่อนแล้วนะเมื่อกี้กูเกรียนไปเยอะ ได้เวลาไปแบบว่า เอาธงสองแล้วเราค่อยเข้ากลางนะ เชื่อผม มันเป็นสูตรเว้ยถ้ามึงเข้าธงกลางก่อนมึงจะโดนเปิดเลยคามุสลิอัดหน้ามึงอะวิ่งมาทำอะไรเจออืมกระเด็นไปทำอะไร วิ่งมาไม่ดูตามาตาเรือเลยอู้ อะไรของพี่ครับอะไรอะไรไอ้เจออะไรแมงแมงแห่กันมาแล้วจิบหายแล้ว มันมากันเยอะเลยวะ เฮ้ยใจเย็นเลยเฮ้ย ใจเย็นๆให้กูให้กูลุกก่อนครับใจเย็นครับ ให้ลุกก่อน เป็นเฮียอะไรล่ะเดี๋ยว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  เหี้ยพายุสายหัวดอ เอาละครับอยู่กับการรีวิวตัวละครโลโลนาโซโลหรือพี่หลงเราหงเรานั่นเองนะครับ เล่นช่างแม่งอุตงอุตะกูเล่นโซโลดีกว่าเหี้ยถ้ามันจะโดนขนาดนั้นตายนะครับเอาละครับจังหวะนี้ครับผมวิ่งย้ายเข้าไปเลนกลางเลยดีกว่าเจอไอ้เจอครับ ล้มลงไปแล้วก็ลุกขึ้นมาครับใช้ไลออนสอนยืดระยะครับแล้วก็เข้าไปปาดปาดเก็บไปหนึ่งคิว เดี๋ยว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 ผมอ้อมดีกว่าวะ กูวิ่งเข้ากลางงี้กูว่ากูน่าจะแตกอะเลือดกูเหลือไม่ถึงครึ่งกูเพิ่งจะออกมาเมื่อกี้นี้ทำไมเลือดกูมันหายไปไหนแล้ววะอะไรครับเนี่ย กูจะบ้าเฮ้ยใกล้ติดบูละ ติดบูดิติดบูเดี๋ยวกูตายเออสวย ไอ้พายุซานั่นแหละปัญหาของเราละมาแล้วครับจังหวะนี้กูวิ่งไปดึงกลางก่อนละจำไว้นะเราเป็นสายวิ่งนะทุกคนเราต้องดึงธงก่อนอย่าเพิ่งไปสนคิวนะถึงเราจะมี damage ปิดก็เถอะวิ่งตัวไอ้ไอ้ร่างวิ่งขาวเนี่ย เราเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปหานิกะนะ เอาวิโอเขินไปแดงหนึ่งทีครับกระเด็นไปเจอพี่รู้เอ้ยไม่ใช่พี่ซันจิครับเปิด perfect อ่ะ เอาบาจารังมั่วอย่างนี้กูก็ดึงธงเลยดีรออะไรละโยมเอาพายุซามาชิจิตอนซอนแตกสองเก็บวิ่งเร็วครับจังหวะนี้ดึงธงดึงธงอย่างเดียวอย่าสนทำอุดูเลือดกูอะไรวะน่ะมดกัดกูตายเลยมั้งนั่นน่ะใจเย็นๆนะพี่เอ้ย ทำเฮียอะไรเจอ เดี๋ยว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 ทำเฮียอะไรเจอเจอมึงทำอะไร มึงทำอะไรเมื่อกี้นี้ ทำอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ มึงเล่นอะไรเจอ ไอ้เจออย่างเบอร์ไอ้เหี้ยไอ้สัส โคตรเหี้ยเลย